วันนี้นะคะเราจะให้มะลินะคะ กินอาหารนะคะ กินอาหารใหม่ก็คือว่าสลับกับอาหารเม็ดก็คือวันนี้จะเป็นของเมนูอกไก่ย่างและสลัดผักนะคะ นี่ แต่ตอนนี้นะคะ อาหารนะคะ ยังแข็งอยู่เลยค่ะ ปากปากกินไม่ได้ลูกมันแข็งอะไร เดี๋ยวหนูต้องรออีกสักพักนึงอ่ะ หืม โอ้โห ตายตายตายมีคนหิวเว้ยมีเด็กหิวเว้ย โอ้โหมันมันแข็งลูกมันแข็ง มันแข็งหนูกินไม่ได้เลยลูกเอ้ย มันยังแข็งปักอยู่เลยน่ะนะ อุ้ยอุ้ยกระดิกหางกระดิกโอ้โหมีเด็กหิวมันเด็กหิว ลีหนูจะหิวตลอดเวแบบนี้ไม่ได้นะลูกเอ้ย นะคะ ก็คือว่าจะเป็นช่วงปรับอาหารระหว่างอกไก่ เราอยากให้มะลิแบบว่ากินแบบมีผักด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสลับกับอาหารเม็ดที่กินอยู่นะคะ เพื่อสุขภาพของน้อง แต่ดูจากอาการนั้นอุ้ยหนูหิวแล้วลูกอุ้ยมะลิหิวมะลิหิว นั่งก่อนลูก นั่งก่อน นั่งก่อนค่ะ นั่งดีๆ นั่งดีๆค่ะ นั่งก่อน เดี๋ยว นั่งกับแม่ก่อน นั่งก่อนเร็วทำไงอุ้ยมะลินั่ง มืออยู่ไหนคะ มืออุ้ยหนูหิวใช่ไหมหิว เดี๋ยวมะลิต้องรอก่อนนะลูก อาหารยังแข็งปักอยู่เลยอ่ะ มันยังแข็งอยู่เลย <laughs> วันนี้มะลิหิวจริงๆ หนูว่าหิวตลอดเวลา ไม่ได้ลูก เดี๋ยวต้องรอให้มันหายแข็งก่อน ไม่ได้ลูก ไม่ได้ไม่ได้ หนูจะกินแบบนี้ไม่ได้เด็ก มะลิไม่ได้ลูก ไม่ได้ หนูจะกินแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวนะ เนี่ยมันยังแข็งอยู่เลยลูก เนี่ย โอ้โห แข็งปัก เนี่ยมันเนี่ยแข็ง แข็ง แข็งปักปักปักเลยเด็กกินไม่ได้ เราต้องรอแข็งก่อนอุ้ยหิวหิวจานข้าวหนูอยู่ไหนอุ้ยไม่ได้เลย หิวจัด <laughs> ไม่ได้เลย เดี๋ยวรอให้ รอรออีกสักนิดนึง เดี๋ยวแม่จะแกะให้หนู <laughs> สงสารเด็กจริงๆเลยโอ้โหหิวข้าว เด็กหิวข้าว ไม่ได้ลิไม่ได้ ไม่ได้ วันนี้หนูกินไม่ได้ลูก มันแข็ง ไม่ฟังแล้วไม่ฟังแล้วไปละไปละไปละหิวเด็กหิวไหมแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเด็กหิว เด็กหิว เด็กหิวเด็กหิวไม่ยอมด้วย ไม่ยอมไม่ยอมไม่หิวหิวไปฟ้องพ่อโอ้ยไปฟ้องพ่อ
ทำไมจะกินเหรอ
อะแกะให้หนูหน่อยแกะให้หนูหน่อยมาให้พ่อแกะให้
มา มาพ่อแกะให้มา มาแล้วมาพ่อแกะให้เอ้ยทำไมหนูจะกินเหรอคะ
หนูกินหนูกินหนูหิวหนูหิว
หนูจะกินเหรอคะอ๋อเดี๋ยวพ่อแกะให้ไป
ไปไปให้พ่อแกะให้ไป
มามานี่เรามา
ไปแล้วอู้หิวหิวหิวไปไปกินข้าวกินข้าว
อ้าว โอ้แข่งกันเก่งไงอ่ะ
ต้องรอนิดนึงอู้หิวหิว
รอนิดนึงรอนิดนึง
ขอมือขอมือเร็วเร็วเร็ว
ขอมือก่อนมือนั่งคอยคอยมือ
อ่ะ อ่ะ
ข้างนี้ข้างนี้โอเค
อืม อืม
ไม่ไหวละ
หิวจริงหิวจริงอ่ะเดี๋ยวให้มาลิกินข้าวเดี๋ยวละ
เดี๋ยวเราให้มันได้กินข้าวครับ
ค่ะค่ะ